สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาบึงกาฬนะครับ เห็นตลาดเล็กๆก็เลยแวะซื้อของ ใกล้จะเข้าถึงตัวเมืองแล้ว มาทางลัด เห็นตลาดก็เลยแวะซื้อของครับ
การ
ปลาค่อป่ะครับ
จ้าปลาคอจ้า
โอ้
เอาบ่
<laughs> ตัวใหญ่คักเนาะ
จ้ามีหัวมัน
หอยขมก็มี โลเท่าไหร่ครับหอยขม50 บาท ปลาขาว อันนี้ปลาขาว ปลาตองก็มี
หัวปลาดู
หัวปลาดูก็มี ปลาขาวใหญ่ ปลาข้าวไง
105อันนี้ทอน3
ได้แล้วแต่
ได้หน้ากากค่ะ มาไกลๆก็มาเอาหมูเหมือนเดิม
<laughs> ว่าแต่ใกล้
ได้หอยไหมได้หอย
ได้หอย มาชมตลาด ชมตลาดบึงกาฬชมตลาดบึงกาฬ สวัสดีครับขอบคุณครับ